อันนี้จะวิ่งเข้าสถานีหัว วิ่งเข้าชานชาลาอย่างรวดเร็วเนาะ ไป เข้าไปชมบรรยากาศข้างในเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เคลื่อนออกจากสถานีหัวหมากเนาะ มุ่งหน้าไปสถานีปลายทางสำโรงหมาก กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ ก็คือสถานีหัวหมากเนาะพี่น้อง ในด้านหน้าของบ่าวคำจุนนี่จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์เนาะ A4 เนาะพี่น้อง ซึ่งจุดหมายปลายทางมื้อนี้ของบ่าวคำจุนกะสิมาถ่ายสถานีหัวหมากของน้องกล้วยหอมเนาะพี่น้อง หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะ มื้อนั้นบ่าวคำจุนถ่ายยังบ่คักปานใดเนาะพี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ สถานีหัวหมากแอร์พอร์ตลิงก์นี่ก็บอกเลยว่าเป็นสถานีที่รถไฟฟ้าที่ใหญ่พอสมควรเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นรถสองแถวมีนบุรีหัวหมากเนาะ พู้นแหละเนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาย่างจากสถานีหัวหมากไปเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกะประมาณ 300 เมตรนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ไกล เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาย่างไปถ่ายแบบยาวๆ เลยพี่น้อง แบบบ่ตัดต่อเลยนะ <laughs> สำหรับโซนนั้นก็จะเป็นรถไฟฟ้าทางไกล เอ้ย บ่แม่นพี่น้อง เว้าผิดอีกนะ รถไฟทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นจุดนี้เป็นจุดรถไฟสามสายมาตัดกันเนาะพี่น้อง ก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แล้วก็รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ แล้วก็รถไฟฟ้าทางไกลเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เดี๋ยวบ่าวคำจุ่นสิให้เบิ่งจุดตัดของแต่ละรถไฟแต่ละสาย แล้วก็ยังมีถนนตัดพร้อม บ่แม่นสิมีแต่ทางรถไฟตัด ถนนก็ตัดกันตรงนี้พอดีเลยเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ พอเฮาเดินมาสักพักจากสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ สถานีหัวหมากเนาะ กะมาอยู่ตรงนี้ ตรงจุดตัดของรถไฟทางไกลนี่เนาะ เป็นจุดที่แบบรถไฟสามสายมาตัดกันอยู่หม่องนี้เนาะพี่น้อง บอกเลยว่าหวาดเสียว <laughs> นี่เนาะ โอ้ แบบเป็นเอกลักษณ์แบบสวยงามก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทางขึ้นตรงนี้เนาะพี่น้อง ทางขึ้นสกายวอล์กไปยังสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองหัวหมากเนาะ เพิ่นยังบ่ทันเปิดให้บริการเทื่อเนาะ ถ้าจุดนี้เปิดให้บริการก็จะง่ายขึ้นกว่านี้อีกเนาะ สะดวกสบายกว่านี้ เพราะว่าเฮาลงจากสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ก็สามารถเดินมาบ่ไกลเนาะ ก็มาขึ้นสกายวอล์กตรงนี้ แต่ว่าช่วงปัจจุบันเพิ่นยังบ่ทันเปิดเนาะพี่น้อง ในอนาคตเพิ่นอาจจะเปิดใช้เนาะ เพราะว่าเพิ่นยังสร้างทางเชื่อมสกายวอล์กบ่ทันแล้ว นี่ เพิ่นยังสร้างอยู่ สกายวอล์กจุดนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่าวคำจุ่นก็เห็นหลายๆ ข้อมูลเพิ่นบอกว่าในอนาคตเพิ่นสิเฮ็ดสกายวอล์กทางเดินจากสถานีสายสีเหลือง หัวหมากสายสีเหลืองไปยังแอร์พอร์ตลิงก์เลยเนาะพี่น้อง ในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่ามารีวิวสถานีหัวหมากให้ FC ชมเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จะเป็นสถานีรถไฟสายสีเหลืองเนาะพี่น้อง ก็คือหัวหมาก ซึ่งสกายวอล์กจุดนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดเชื่อมต่อไปพู้นไกลๆ เชื่อมต่อเป็นทางสกายวอล์กลงไปยังสถานีรถไฟทางไกล สถานีหัวหมากเนาะ ในอนาคตเพิ่นอาจจะเฮ็ดสกายวอล์กจุดนี้เชื่อมต่อไปยังพู้นแหละพี่น้อง แอร์พอร์ตลิงก์เลยบอกเลยว่าเดินทางแบบสะดวกเลยนะ ลงจากสถานีนี่ก็เลยเดินสกายวอล์กยาวเลยฮอด แอร์พอร์ตลิงก์ปุ๊บ เป็นรถไฟที่เชื่อมต่อกันง่าย สถานีเพิ่นคือสถานีแบบคล้ายๆแบบ <laughs> บ่คือสถานีทั่วไปเนาะพี่น้องแล้วก็แตกต่างจากสถานีรถไฟสายอื่น อันนี้คือยานอวกาศ <laughs> นะพี่น้อง สถานีหนองกล้วยหอม อันนี้คือแบบเพิ่นยังเฮ็ดโครงสร้างภายนอก ยังบ่ทันเสร็จสิ้นเนาะพี่น้องยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์เลยนะถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วสีสันออกมาก็สิสวยงามกว่านี้อีกเนาะสถานีนี่เป็นสถานีใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย นี่จะเป็นแผนที่บอกรายละเอียดเนาะมีลิฟต์ให้บริการนำสะดวกทางใดก็ขึ้นทางนั้นเลยพี่น้อง นี่เป็นแผนที่รถไฟทั่วกรุงเทพเลย ลิฟต์ก็ใช้ได้เนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องภาพโดยรวมรอบๆสถานีหัวหมากแถวนี้ก็เป็นย่านศูนย์การค้าที่แบบ โอ้หลายพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อว่าติดกับคอนโดอยู่เนาะระหว่างทางเข้าเนาะโซนนี้จะเป็นโซนลิฟต์ให้บริการ ไปเป็นรอบที่2ของบ่าวคำจุ่นพี่น้องเอ้ยสิได้นั่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองพูดกำลังวิ่งออกจากสถานีหัวหมากแต่ว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี่แต่ทั้งลำทั้งขบวนนี่บ่มีสีเหลืองพี่น้องมีแต่ทางหน้ากับทางหลังเนาะสีเหลืองนิดเดียวระหว่างตัวตู้น่าจะเป็นออกสีเทาๆเนาะเพิ่นอาจจะเอาไว้เฮ็ดติดโฆษณาก็ว่าได้นี่สถานีนี่ออกแบบดีไซน์แบบสวยงามทันสมัยเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนี่เนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นจุดแตะระหว่างทางเขาเนาะเนี่ยฮะบอกเลยว่าสะดวกสบายมากเนาะตัวบัตรจะเป็นบัตร BTS เนาะพี่น้องเดี๋ยวทัวร์บรรยากาศสถานีก่อนค่อยขึ้นไปข้างบนเมื่อนั้นบ่าวคำจุ่นมาบ่ทันพาเดินเนาะนี่เนาะพี่น้องบรรยากาศภายในสถานีหัวหมาก <laughs> สำหรับฝั่งนี้จะไปลาดพร้าวเนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเด้อทางไปลาดพร้าวแต่ว่าเราจะไปโซนนี้กันนี่สำโรงเพิ่นจะมีลูกศรบอกชัดเจนเนาะพี่น้องอ๋อนี่มีลิฟต์มีบันไดเลื่อนอยู่เมื่อนะมาเดินขึ้นบันไดหาบันไดเลื่อนบ่เห็นเนาะมื้อนี้ขอใช้บันไดเลื่อนมื้อนี้ลุยบันไดเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะได้แล้วมาสำโรงบ่รู้ว่าบ่าวคำจุ่นสิได้ไปฮอดสถานีสำโรงหรือบ่เนาะแบบนั่งไปฮอดไสก็คือสิฮอดหั้นแหละพี่น้องเอ้ยนี่ยายเพิ่นพาหลานมาขี่รถไฟ เนาะ แบบทางเพิ่นแบบ
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระหลังเส้นเหลือง
นี่นะพี่น้อง ฝั่งนี้จะไป
พร้อมกับหลีกทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน
ลาดพร้าวเนาะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ได้เห็นข่าวบ่าวคำจุ่นก็เห็นข่าวแว่วๆเนาะเพิ่นอาจจะเปิดในช่วง
Queue up behind the yellow line as indicated
เปิดใช้ทดลองใช้ในช่วงประมาณวันที่
and allow other passenger to exit first.
กลางๆเดือนนี่แหละ เนาะ 19 20นี่แหละบ่าวคำจุ่นเห็นข่าวแว่วๆเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดหรือบ่
Please first.
แต่ว่าเฮามาลองนั่งฝั่งนี้ก่อนไปสำโรงช่วงนี้เพิ่นยังเปิดให้บริการฟรีเนาะพี่น้องจากหัวหมากไปสำโรงเนาะรอขบวนอื่นรอขบวนถัดไปขบวนนี้ยังบ่ทันไปเด้อพี่น้องเด้อ
รถไฟฟ้ามา 30 นาที The next train will arrive in 30 seconds.
วิ่ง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 
ขบวนรถถึงสถานีชั่วคราวขออภัยในความไม่สะดวก
นี่นะพี่น้อง
Attention please. This train will be departing shortly. No food or alcohol may be consumed.
นี่เนาะพี่น้องเข้ามาภายในขบวนนะ <laughs> มื้อนี้มาคนบ่มาใช้บริการหลายเนาะมื้อหน้าบ่าวคำจุ่นมาแน่นขบวนเลยเดี๋ยวไปหาจุดนั่งข้างหน้าเพื่อที่จะได้ถ่ายวิวให้ FC ชมนี่จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างขบวนนะพี่น้อง
โอ้ เขาไปที่คนรู้มันแพงเลย
ตุบเสียงเบามากเนี่ยเคลื่อนตัวออกจากสถานีหัวหมากนะ
สถานีต่อไปกลันตัน Next station กลันตัน ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the MRT Yellow Line system. Thank you.
เนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำจุนก็ได้ออกจากขบวนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนาะ ผ่านมาสถานีหนึ่งจากสถานีหัวหมากมาลงอยู่ที่สถานีกะลันตันเนาะพี่น้องนี่เนาะ วิ่งชิวๆ ขบวนนี้จะวิ่งมาจากสำโรงเนาะพี่น้อง วิ่งมาจากสำโรงเข้าไปสถานีหัวหมาก
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 วินาที The next train will arrive in 30 seconds.
สถานีคนบ่ค่อยใช้บริการหลายเนาะพี่น้อง บ่คือ สถานีสวนหลวงรกะลันตัน สีเหลืองใสสด สวยมากเลย นะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรลนี่เนาะมีทั้งหมด 23 สถานีนะพี่น้องเนาะสำโรงลาดพร้าวพี่เนาะช่วงลาดพร้าวมายังนี่เนาะพี่น้องสถานีหัวหมากเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้บริการเนาะเพิ่นเปิดเฉพาะช่วงหัวหมากมาสำโรงเนาะประมาณ 13 สถานีนี่ถ้าผู้ใดมีแผนที่นี่เดินทางกรุงเทพสะดวกสบายเลยถ่ายรูปเก็บไว้เนาะพี่น้องเพราะว่าจะเป็นแต่ละเส้นของรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันเกือบทุกสายทุกสายเลยเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่สำโรงนี่ก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนาะนี่แล้วก็สถานีหัวหมากก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มาจุดนี้ก็เชื่อมหาแยกลาดพร้าวสถานีลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดินบอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายหลายเนาะพี่น้องเนาะเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะการสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวจุนกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็พามาชมสถานีหัวหมากทั้งสถานีรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์แล้วก็สถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วก็มายังสถานีกาลันตันเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะก็สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพ้อกันใหม่ EP หน้าพี่น้องเอ้ย